เอากิน โอ้ย เป็นแม่มึงเนาะ ไอ้เหมียวเอ้ย เป็นจั่งใดบัดนี้ฮะ ว้า หลับตามิงๆ เดี๋ยวนมให้กิน <laughs> ใครอยู่มันบ่กัด มึงก็ดูดไปนี่เนาะ มึงเสียวแข้วมึงกัด โอ้ กูเป็นแม่มึงเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ กินนมกู เออ มีบ่น้ำนมฮะ <laughs> เอ้ย เหมียวเอ้ย ตาย เฮ็ดจั่งใด ตื่นมาก็กินนม เฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้ฮะ <laughs> ตื่นมากินนม ป้า หลับได้บ่ล่ะ โอ้ พอละมั้ง เฮ้ย อย่าดูดเต็ง มันมีบ่น้ำนมเลยเนาะ เฮ้ย เหมียว อีนางน้อยหัวเราะขาวกิ้งแหละนะอีหล่ะ โอ้ย ตาย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ถ้าบ่มีนมให้กินหั่นเนาะ เฮ็ดจั่งใด โอ้ย มันกินนมคนก็เป็นบัดนี้ ป้าเด้ เฮ็ดจั่งใด มันมีนมให้กินเลย พอละไหมล่ะ มึงสิดูดหาหยัง มันบ่มีดอกนมอะ โอ้ย ตาย ตาย เหมียวกินนมให้ โอ้ย เอา พอแล้ว ตาย ตาย ตาย